One, two, three, come on!
Come on, come on.
เห็ดเผาะนะคะ ซื้อมาจากหนองบัวลำพูนะคะ กิโลละ250แต่อิ๋วซื้อมาแค่ครึ่งกิโลนะคะ เขาขายอยู่ที่125 บาท จะเอามา ล้างน้ำนะคะ แล้วก็จะ มาทำวิธีถนอมอาหารนะคะ เอาไว้กินได้นานๆนะคะ ล้างหลายๆน้ำเลยนะคะ ประมาณ จนกว่ามันจะ ดินจะหมดนะคะ ล้างหลายๆน้ำ นี่ก็น้ำที่สองนะคะ ล้างน้ำที่สองนะคะ เห็ดเผาะอันนี้ชาวบ้านเก็บมาสดๆเลยนะคะ ชาวบ้านเขาเก็บมาบนภูค่ะ บ้านแฟนน้องอิ๋วเขาเป็นภูค่ะหนองบัวลำพูตรงทางลงภูมันจะมีตลาดนะคะ ขายของป่าขายอะไรชาวบ้านหน่อมงหน่อไม้เห็ด ที่ชาวบ้านหามานะคะ ตลาดห้วยเดื่อนะคะ นี่นะคะก็ล้างไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะล้างจนกว่ามันจะ ดำๆมันจะหมดนะคะ จับดูแล้วมันลื่นๆมันไม่มีดินแล้วนะคะ ล้างไปเรื่อยๆนะคะ 3 4 5 น้ำไปเลย นี่นะคะ อิ๋วก็ได้ล้างไปประมาณ 4-5 น้ำแล้วนะคะ นี่ก็รอต้มนะคะ รอน้ำเดือด นี่ค่ะ ผ่าออกข้างในนะคะ ก็จะแก่แก่นิดนึงนะมันไม่ค่อยขาวอ่ะ มันไม่ค่อยขาว มันขาวแบบดำๆนิดนึงค่ะ เห็นชัดไหมคะ บางอันก็ ดำ <laughs> ดำเลยนะคะ อิ๋วอาจจะเลือกไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอิ๋วเพิ่งเคยไปซื้อกินเองครั้งแรกนะคะ อาจจะเลือกยังไม่เป็น เขาก็บอกว่าอยากรู้ว่ามันไอ้นั่นหรือเปล่าให้บีบเข้าไปนะคะ ให้มันหนึบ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 เข้าไป อิ๋วก็ไม่รู้นะคะว่า เขาเลือกยังไง แม่ค้าก็บอกว่าบีบลงไปมันเป็น ดึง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 ขึ้นมาก็โอเคนะคะ แปลว่ามันดี แปลว่ามันอ่อนว่างั้น อิ๋วก็ไม่รู้นะ จับลงไปอันไหนมันก็หนึบหนึบหมดอะ อ่อนหมดอะ แต่แกะดูอะเนี่ยบางอันก็ดำบางอันก็ขาวอะ อันนี้ก็ขาวอยู่นะคะ อิ๋วก็จะไม่ผ่าเยอะเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ ใส่ น้ำเกลือนะคะ เราจะทำการเอาเห็ดมาต้มนะคะ ตั้งไฟประมาณกลางๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ลวก 3-5 นาทีพอนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้พักเย็นนะคะ ถึงจะบรรจุถุงนะจ๊ะ นี่นะคะพอพักให้เย็นแล้วนะคะ ก็จะมาบรรจุใส่ถุงนะคะ แค่พอทานในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะทำแค่พอประมาณนะคะ นี่ค่ะ จะมา ไล่อากาศออกจากถุงกันนะคะ ด้วยการจุ่มน้ำลงไปนะคะ นี่อากาศก็ หมุนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีอากาศเข้าไปแล้วนะคะ เหมือนวิธีซีลแบบธรรมชาติเลยนะคะ ก็เอายางรัดนะคะ เอาใส่ช่องฟิต อยู่ก็ ทำได้3ถุงแล้วนะคะ ถุงนี้ถุงที่3นะคะ ทำแค่นี้ก็พอทานแล้วค่ะในแต่ละครั้ง เพราะว่า แต่ละครั้งเราก็จะใส่เห็ดอย่างอื่นด้วย แล้วก็ใส่ผักใส่ ฟักทองใส่อะไรนะคะ แกงหน่อไม้ใส่อะไรอย่างนี้นะคะ ทำแค่พอทานแบบนี้นะคะ เก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ เราจะเอาไปใส่ช่องฟิตกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะใส่ช่องฟิตเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ทานได้นานนะคะ เป็นปีมากเลยสำหรับเห็ดเผาะนะคะ หรือว่าบางภาคเรียกว่าเห็ดเถาะเห็ดถอดนะคะ ก็เก็บไว้ในช่องฟิตเวลาเราอยากทานก็ออกมาทานได้นะคะ บ๊ายบายนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ